สวัสดีครับเลขดับหวยเด็ดแนวทางการหาเลขดับคัดเลขเด่น โดยใช้สถิติทางคณิตศาสตร์ในการหาเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปนี้แนวทางดับสิบล่างนะครับเป็นแค่แนวทางนะครับแนวทางมีเข้าและมีหลุดนะครับก็ลองพิจารณาดูในส่วนของเอ่อตัวเลขนะครับสิบล่างนะครับสิบล่างสิบล่างสิบครั้งที่สองนะครับหน่วยครั้งที่สอง สิบครั้งที่สี่ สองคงที่สิบล่างสิบล่างสิบล่างสิบครั้งที่สองนะครับหน่วยครั้งที่สอง สิบครั้งที่สี่นะครับแล้วก็สองคงที่บวกกันหนึ่งธันวาคมหกหกสถิติตั้งต้นนะครับหนึ่ง สอง สามนะครับ หนึ่ง สอง สามนะครับก็จะเป็นบวกสี่เป็นเจ็ดนะครับเจ็ดนะครับ บวกหกเท่ากับสิบสามนะครับเอาสามบวกหกเท่ากับเก้านะครับเอาเก้าบวกสองเท่ากับสิบเอ็ดนะครับก็คือหนึ่งดับมาที่เก้า หนึ่งดับอยู่สิบหกธันวานะครับตรงนี้แปดหลุดสามสิบธันวาห้าดับมาที่แปด ห้าดับอยู่สิบเจ็ดมกราคมสามดับมาที่หก สามดับอยู่หนึ่งกุมภาพันธ์เจ็ดดับมาที่ศูนย์ เจ็ดดับอยู่หนึ่ง สิบหกกุมภาพันธ์ห้าดับมาที่สี่ ห้าดับอยู่นะครับ แล้วก็หนึ่งมีนานะครับผมสี่ดับมาที่เจ็ด สี่ดับอยู่สิบหกมีนาสามดับมาที่เจ็ด สามดับอยู่หนึ่งเมษายนสี่ดับมาที่เก้า สี่ดับอยู่สิบหกเมษายนสองดับมาที่เจ็ด สองดับอยู่สองพฤษภาคมสองดับมาที่หนึ่ง สองดับอยู่สิบหกพฤษภาคมเจ็ดดับมาที่หก เจ็ดดับอยู่หนึ่งมิถุนายนแปดดับมาที่สี่ แปดดับอยู่นะครับตรงนี้มาดู สิบหกมิถุนาเจ็ดดับมาที่สาม เจ็ดดับอยู่หนึ่งกันยาหนึ่งกรกฎาคมศูนย์ดับมาที่แปด ศูนย์ดับอยู่สิบหกกรกฎาคมตรงนี้สองหลุดนะครับหนึ่งสิงหาหนึ่งดับมาที่สี่ หนึ่งดับอยู่สิบหกสิงหาเจ็ดดับมาที่สอง เจ็ดดับอยู่แล้วก็หนึ่งกันยาสามดับมาที่เก้า สามดับอยู่แล้วก็สิบหกกันยานะครับมาดูในส่วนของเอ่อตัวเลขได้เลขเก้าเป็นเลขดับมาที่สาม เก้า ดับอยู่แล้วก็หนึ่งตุลาตรงนี้ห้าหลุดนะครับห้าหลุดนะครับอย่างที่บอกนะครับมีเข้าและมีหลุดมาดูสิบหกตุลานะครับได้เลขหกเป็นเลขดับนะครับตรงนี้ก็จะมาดูนะครับห้า ห้า ห้า สามสิบห้าเอาห้าบวกหนึ่งเป็นหก หกบวกสองนะครับเป็นแปด นะครับแปดบวกอีกสองก็เป็นสิบเหลือหกตัวเดียวนะครับนะหกดับหลักสิบล่างเป็นแค่แนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเลขดับหวยเด็ดสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ